สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ
หลังจากห่างหายไปนาน
อ่าหลังจากห่างหายไปนานนะครับผมเรากลับมาอีกแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องนี่มีหลายคันให้เลือกชมนะครับ คันนี้มานำเสนอครับเป็น Yamaha RXZ นะครับ RXZ นะครับคันนี้เครื่อง สาม สาม เค ซี ครับคันนี้ สาม เค ซี นะฮะ อ่าเอกสารชุดโอนครบครับภาษีเต็มนะครับคันนี้ภาษีเต็มรถสวยมากครับอ่า คาบูแต่งมาแล้วเป็น K นะฮะท่อก็ ท่อก็เป็นท่อแต่งนะครับ ดังเพราะมากครับผม
ประกับประกับแต่ง
ประกับแต่งนะครับนี่นะฮะเริ่มดูกันเลยนะครับ
โช้คหลังแต่ง
สวยมากครับคันนี้ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับท่อสวยๆแล้วฮะนี่ ท่อดังเพราะครับ อืมดูนะครับ อันนี้ดิสหน้านะฮะ
แท้
อ่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีเต็มนะครับศูนย์แปดเก้าครับสี่เจ็ดเก้าหนึ่งหกแปดสี่ครับพงลำลูกกานะครับรถอยู่ลำลูกกาคลองห้า ไฟติดหมดแต่ดังครับผม ขอบใหญ่ครับสวยครับคันนี้สวย งามเลยครับผมซื้อไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวอ่ะนี่ฮะดูคาบูนะครับ ขอบใหญ่ครับสวยครับ สีเงาวิบแล้วครับเงาตาแตกครับเดี๋ยวราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ อ่านี่แฮนด์นะฮะแฮนด์ สวยมากครับคันนี้นะครับรถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับย้ำนะศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่พงลำลูกกานะครับ ไฟไม่แตกครับหน้าหลังสวยครับโช้คเงาเงาเลยครับนี่โช้ค โช้คโช้คแต่งนะครับ สวยครับท่อดังเพราะมากครับผมคันนี้นะฮะ เบาะไม่ขาดครับผมโอ้โหไม่อยู่ครบทุกอย่างนะครับคันนี้ เติมมันซิ่งอย่างเดียวท่อเพราะครับโอ้โห ผมฟังแล้วยังชอบเลยครับคันนี้นะฮะ
ซัดไปแล้วร้อยห้า ร้อยหก
ตัวห้าแล้วหกนะครับ คันนี้นะครับร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบ
ฟังเสียงเครื่องกัน
รถเขารถรถคลาสสิก
ฟังเสียงเครื่อง
อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับนี่นะฮะ อ่า โอ้โห ไฟติดหมดนะครับไฟติดหมดแต่ก็ดังนะฮะ ไฟติดหมดครับเช็คให้เรียบร้อยแสงไฟ ย้ำนะครับศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่ พงลำลูกกานะครับ ท่อดังเพราะมากครับอยากได้ท่อเดิมก็มีนะครับมีให้นะฮะ แต่ท่อดังดีครับผม โอ้น้องๆอะไรนะแดงบางทรายเหรอ โอ้โห ชอบกระจัดเลยนะครับคันนี้นะฮะ สวยงามครับเครื่องเดินเบานิ่มๆนะครับผม ยังมีคันนึงครับคันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะฮะนี่เนี่ยเดี๋ยวเอาไปรีวิวนะครับคันนู้นก็อีกคันหนึ่ง คันนั้นก็ท่อเพาะครับผม สวยครับสวยครับคันนี้นะฮะ อยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับผม โทรมาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับ อยากขายครับอยากขายครับผม คันนี้นะครับ ย้ำนะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ ครับพงษ์ลำลูกกานะครับโทรมาได้เลย โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ